ต้องขอบคุณทางการยางแห่งประเทศไทยนะครับ โดยผอนะฮะภาคใต้ตอนล่าง
ค่ะผอสุรชัยนะคะแล้วก็ผอจังหวัดด้วยนะคะผอพนัสพลค่ะ
นะครับท่านพาเรามาสวัสดีครับแล้วก็ ผอ พนัสพล
บอกคุณผู้ชมก่อนนะคะว่าที่นั่งอยู่ตรงนี้เนี่ยเรานั่งอยู่สุดใต้ชายแดนสยามเลยนะคะนราธิวาสหมู่บ้านอะไรนะคะพี่
ครับผม อ่า
บ้านไอกาบูค่ะ
อำเภอ
อำเภอสุขิริน
สุขีรินจังหวัดนราธิวาส
จังหวัดนราธิวาส มาแล้วแบบเฮ้ยบรรยากาศน่ารักอ่ะนี่ครั้งแรกของผมที่มานราธิวาสนะ
ให้อยู่กับคุณยายเลยอะ
อยู่อยู่ได้ไหมให้คุณยายครับ
ให้ให้อยู่ไหมเป็นลูกชายสักคนหนึ่ง
อยู่ได้ไหม คุณยายบอก
คิดหนัก
ขอคิดดูก่อน
คุณยายบอกกินเยอะเปล่าอ่ะ
คุณยายขอคิดดูก่อน
เออเออขอคิดสักสิบวัน
ไม่เป็นไร
อ้าว
รักมันลูกนั่นแหละ
นะ
คุณยายบอกจะให้ที่สักสิบไร่ค่ะเพราะว่าลูกคนนี้ก็ให้ไปแล้ว
ครับ เอ้ย ไม่ให้อะไรแค่มีผลไม้กินทั้งปี
เออ
ที่นี่ผลไม้เขาอุดมสมบูรณ์มากนี่ดูเงาะมังคุด
อ่า
ลองกองสละอะไรอีกอะ
มีน้ำผึ้งชันรงค์และที่สำคัญนะคะผอ.คะอันนี้คือ
สละอินโดครับ
สละอินโด
นี่แหละที่เราตามหาสละอินโดสุคิริน
โอ้ คือแบบ ทั้งหมดปลูกในไร่พี่สมพรกับพี่นฤพร
ค่ะ
ปลูกที่นี่หมดเลย
ค่ะ
ปลูกในสวนหมดเลย
เออเอาไหนบอกว่าเอ่อลูกค้าท่านนี้เนี่ยเขาทำสวนยางมาก่อนไม่ใช่เหรอฮะ
ก็เป็นเป็นสวนยางครับแล้วก็อาชีพเสริมเนี่ยคือหารายเพิ่มเพิ่มรายได้ขึ้นมาก็คือปลูกพวกนี้
โอ
ครับ
อ๋อก็คือ้สละอินโดนี่มาทีหลัง
ครับ
ครับ
สวนยางเงาะมาทีหลังสวนยาง
เพราะว่า อ่า คืออาชีพสวนยางบางครั้งราคายางมันตก
อ่าอ่า
นะครับทำให้รายได้นี่ลดลง
ครับ
ครับก็เลยทำอาชีพเสริมก็พวกพืชร่วมยางให้ลงไป
อืม
ครับอันนี้คือเป็นนโยบายของการยางเลย
ค่ะ
ใช่ครับ
ใช่ไหมครับว่าเอ่อคนที่ปลูกยางพาราตอนนี้ต้องควรจะมีอะไรเสริมเข้าไป
ใช่
เป็น
ใช่ครับ
หนึ่งสองสาม
เชิงเดี่ยวไม่ได้แล้ว
ใช่ครับอาชีพเสริมนี่มีหลายอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นเลี้ยงสัตว์ทำประมงนะครับและปลูกพืชร่วมยาง
ครับ อ่า ทางการยางเราช่วยสนับสนุนยังไงบ้างครับ
ก็ก็เรามีโครงการอาชีพเสริมเพิ่มรายได้นะนะครับก็มอบมอบพันธุ์
ครับ อืม
มอบพันธุ์อย่างเช่นใครจะปลูกสละอินโดนะครับเราก็มีพันธุ์ให้
โอ
นะครั้บ
อืม
ครับ
ใครจะปลูกพืชอื่นเราก็มีพันธุ์ให้อยู่ที่ความต้องการของพี่น้องเกษตรกร
โอ้ ครับ
นะครับ
ค่ะ
นอกจากพันธุ์แล้วมีอย่างอื่นอีกไหมครับ
ก็ก็เข้ามาส่งเสริมดูแล
อืม
นะครับร่วมกับหน่วยงานภายนอกให้มาเป็นวิทยากร
นาราธิวาสเนี่ยลูกค้าที่ทำสวนยางแล้วเราพัฒนาช่วยเขาเพิ่มอาชีพตอนนี้มีมากน้อยแค่ไหนครับ
ว่าประมาณ สองพัน กว่าไร่ในงบประมาณปีนี้นะครับ
อืม ครับผมได้ผลผลิตเยอะแยะอย่างสวนพี่สมพรแบบนี้เนี่ยเรื่องการขายเรื่องอะไรต่างๆในการยางเราช่วยช่วยบ้างหรือเปล่าครับ
ช่วยอยู่ครับก็เหมือนอย่างอันนี้นะครับก็คือสละอินโดสายแร่ทองคำเราทางการยางก็สนับสนุนในเรื่องของกล่องผลิตภัณฑ์
อืม
อ๋อน่ะ
นะครับแพ็กเกจก็คือทางการยางสุไหงโกลกเป็นผู้สนับสนุนนะครับ
ในส่วนของที่มาที่ไปก่อนนะครับเกี่ยวกับ สละอินโดสายแร่ทองคำนะครับเนื่องจากว่าพื้นที่ในสุขิริน
ครับ
เดิมทีเนี่ยมีแหล่งแร่ทองคำมีบ่อมี แหล่งขุดหาแร่ปัจจุบันก็มีการขุดแร่ทองคำอยู่นะครับทุกพื้นที่ทั้งหมดในอำเภอสุคิรินเนี่ยมีแร่ปัจจุบันก็มีการร่อนแร่ทองนะครับก็มีร่อนอยู่เลยเป็นที่มาที่ไปนะครับที่ผลไม้ในเขตพื้นที่อำเภอสุคิรินทุกๆชนิดจะมีรสชาติอร่อยกว่าที่อื่นนะครับอาจจะเป็นไปได้ว่ามีส่วนผสมของแร่เลยเป็นที่มาที่ไปว่าสละอินโดสายแร่ทองคำนะครับที่นี่นอกจากจะเป็นสละอินโดแล้วทุเรียนก็สายแร่ทองคำนะครับมังคุดสายแร่ทองคำสายแร่ทองคำทุกอย่าง
อ๋อ อ๋อ เหมือนเราได้กินทองคำเข้าไปทุกๆคำที่เรากินประมาณนั้นนะคุณยายนะ
ครับผมทุกอย่างเป็นสายแร่ทองคำหมด นะครับเป็นพื้นที่ที่อุดมสมบูรณ์ในน้ำก็จะมีแร่ที่ชาวบ้านสามารถไปร่อนแร่ทองก็ได้ทองมาสละอินโดเนี่ยมันจะมี
ครับ
ลักษณะพิเศษอย่างหนึ่งคือสามารถปลูกร่วมกับพืชชนิดอื่นได้
อืม
เพราะเขาต้องการร่มเงา
อืม
นะครับร่มเงา ปลูกร่วมในสวนยางได้ในสวนยางได้ในสวนมังคุดได้
อืม
นะครับเราไม่เปลืองพื้นที่มียางอยู่แล้วเราก็ไปปลูกแนวร่องสวนได้เลย
อ๋อ
เหมือนกับที่การยางประเทศไทยเราสนับสนุนอยู่ส่งเสริมอยู่
ครับ
แต่แตกต่างกับสละสุมาลีนะครับสละเนินวงที่ต้องปลูกเดี่ยวๆเพราะก็ต้องการแสง
เออ อ๋อ
ที่ต้องการแสงที่สว่างนะครับไม่สามารถ
อุ้ยอันนี้สำคัญนะ
ครับผม
สละอินโดเนี่ยเป็นพืชที่ว่าสามารถอยู่ร่วมยางได้นะครับแล้วก็ ปลูกไปเนี่ยเราไม่ต้องดูแลมาก
อืม
นะครับมันสามารถเจริญเติบโตได้เลยนะครับนะส่วนสละเนินวงสละสุมาลีเนี่ยมันไม่สามารถที่อยู่ในในที่ร่มเงายางได้นะครับแต่ที่เหมาะที่สุดคือสละอินโด
อ๋อ อืม
นะครับ นะแต่ก่อนนี้กิโลหนึ่งประมาณสี่ร้อยบาท
ครับ
นะ
ใช่ใช่จำได้ว่ามัน
นะครับสี่ร้อยบาท
อืม
แพง
เพราะเราเราเราต้องนำเข้ามานะครับ
ครับ
อืม
แต่ตอนนี้เราสามารถปลูกได้ใน ในพื้นที่ที่มีความชื้น
เออ
นะอย่างเช่นภาคใต้เรานี่ความชื้นดีนะครับสละอินโดนี่สามารถอยู่ได้เลย
ครับ ครับ
สวนคุณเนี่ยปลูกได้นะเนี่ยเห็นไหมต้นพันธุ์เพียบเลย
เอานี่ต้นพันธุ์
อ๋อ
สละอินโดเหรอฮะพี่สมพรเราขายต้นละเท่าไหร่ครับเนี่ย
ต้นละสามสิบห้าบาทค่ะ
ต้นละสามสิบห้าบาทแล้วแล้วปลูกกี่ปีถึงจะได้ได้กินลูกแบบนี้
ได้ค่ะ เต็มที่เลยก็สามปี แต่ว่าตอนนี้ปลูกแค่สองปีก็เป็นแล้ว
อุ้ยสองปีก็ได้กินแล้วเหรอ
ก็มี ค่ะ
แต่ว่ามันเริ่มหัดเป็นนะ
แต่มันยังไม่เต็มที่
เริ่มหัดเป็น
อ๋อถ้าเต็มที่นี่กี่กี่ปีค่ะ
ค่ะ สามปีก็ได้แล้วค่ะ
สามปี
สามปีได้กินลูกขายได้อะไรได้
ค่ะแล้วกิโลหนึ่งตอนนี้เท่าไหร่คะอย่างนี้
ครับ
อันนี้แปดสิบบาทค่ะ
น่าราคาดี
เออ ตอนนี้ ตอนนี้นิดหนึ่งเวลาปลูกเนี่ยต้องเว้นระยะห่างประมาณ
สองเมตร
สองเมตรเหรอครับ
สองเมตรอืม
สวนผมก็ปลูกได้สองต้นก็เต็มพื้นที่แล้ว สองเมตร
<laughs> อะไรมันจะเล็กขนาดนั้นโอ้
โอ้ โอ้
อุ้ยมี
มันดูตามความเหมาะสมก็ได้
อ่า
ครับตามความเหมาะสมนะฮะ
ต้องต้องปลูกกี่ต้นขึ้นไปถึงจะเออเป็นแบบเป็นกอบเป็นกำอะคือขายได้บ้างอะไรอย่างเงี้ยอืมมีปริมาณ
ต้อง น่าจะต้องเป็นร้อย
สักกี่ต้นนี้
เป็นร้อยต้น
เป็นร้อย
เพราะว่า
เอาแค่ปลูกกินก็พอคุณรัชนีได้
เออ
เพราะว่าผมปลูก
ปลูกกิน
ประมาณห้าร้อยกว่า
เออ อันนี้พี่
ในสวนเนี่ยห้าร้อยต้น
ครับ
พี่มีกี่ไร่
ทั้งที่
โอ
คะเนี่ย้
เขาให้มาสิบหกไร่
อ่า
เออ
แต่ว่าปลูกสละ
อ๋อ
แต่ก็
นั้นประมาณเจ็ดไร่
สละนี่มันปลูกคือปลูกเสริม
ครับ
อ๋ออุ๊ยขนาดเสริมยังได้ห้า
ปลูกใกล้ร่มไม้
อื
ร้อยต้นเลยนะ
ม
อืม
เอออ่ะนี่ก็เป็นทางเลือกหนึ่งเนาะอ่ะชื่นชมเนื้อเขานิดนึงค่ะไหนๆก็ชมมังคุดละ
นะครับ อู้นี่ก็ เต่งตึงอวบเหมือนกันนะ
ขาวอีก
เออขาวอีกเหมือนกัน อือหือ
แกะแกะออกเป็น
กรอบกรอบ
กรอบด้วย
อืม
ต้องแกะก่อนเหรอฮะ
มันต้องแกะทีละเม็ด
แกะทีละกลีบมั้ย
ก็ได้
เออ
อ้าว
กินกิน
กินอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าตะกละ
กินไม่เป็น
กินแบบนี้ก็ได้แต่ว่า
ค่ะ เออมันเป็นยังไงคะ
แต่ว่ามันดูแล้วมันดูแบบ
อืม
ดูดูไม่มีวัฒนธรรมในการกิน
ฮะ
ไม่เป็นไร แกะออกมาเป็นทีละกลีบที
เออ
อร่อยจริง
ละกลีบอืม
สละออกเยอะไหมฮะตอนนี้
ตอนนี้มันช่วงปลายแล้ว
ค่ะ
แต่ว่า
อืม
ต้อง
ค่ะ
ถ้าจะเยอะก็ช่วง
ต้องก่อนหน้านี้
เมษาพฤษภามิถุนาจะเยอะ
ครับ
เอาอย่างนี้เมษา
ค่ะ
อ่า
พฤษภามิถุนาปีนี้ยังทันอยู่เนาะยังพอได้ไหมอันนี้กันยาละ
อันนี้ปลายปลายปลายฤดูแล้ว
ปลายละแต่ถ้าปีหน้าถ้าอยากกินนะจองเลยเข้าไปที่ไหนได้อะคะส่ง
อืม
ในเฟซ
ไปรษณีย์ให้ได้ไหมคะเพราะว่าให้หนูมานราธิวาสไม่ไหวอ๋อเหรอ
ได้ค่ะเพราะส่งออนไลน์อยู่แล้ว ค่ะค่ะส่งอยู่ค่ะ
มีเบอร์โทรศัพท์ไหม
อ่า
มีค่ะในกล่องนี่มีอยู่ค่ะ
ฮะ
นี่แพคเกจจิ้งที่การยางเขาให้
นี่นี่ข้างกล่อง
เออ
ให้ความช่วยเหลือ
มีเนี่ยค่ะ
อ่ะพี่กำภูอ่านเลยค่ะเบอร์ค่ะ
อ๋อ ไหนฮะศูนย์ แปด สาม ห้า สาม เจ็ด เก้า สอง เก้า เก้า
ค่ะอันนี้กี่กิโลคะพี่อย่างเงี้ย
เนี่ย
อันนี้ห้ากิโลค่ะนี่ห้าห้ากิโล
อืมห้ากิโล
ห้ากิโลนี่ส่งฟรี
ฮะ อ้าว
แต่ว่า
คือ
ทำไมอ่ะ
กิโลไม่ใช่
คือค่าส่งไม่คิด
ค่าส่งไม่คิด
อ๋อ
ไม่คิด
คิดค่าของ
ค่าส่งค่าของ
อ๋อ
อันนี้ตาโต
แหมคุณยายบอกอืม
ได้ยินคำว่าฟรีเนี่ยตาโต
เอ่อถ้าใครสั่งห้ากิโลค่าส่งฟรีด้วย
อ่า
แต่ว่ากิโลละร้อย
กิโลละร้อยก็ห้าร้อยบาทเอง
เออ ห้าร้อยบาทค่าส่งฟรี
อ
ส่งฟรี
ค่ะ
สืละกิโลละร้อยเงาะกิโลละเท่าไหร่ฮะปีนี้
ม
ตอนนี้กิโลสิบสองบาท
โอ
เหรอ
ค่ะ
้
ถ้าสั่งตอนนี้นะหรือว่าใกล้จะหมดแล้วฮะ
ค่ะ
อ๋อยัง
ยังยังยังไม่สุกค่ะ
อ๋อ
นี่เริ่ม
อืม
ยังได้อยู่
เก็บ บางเจ้าก็เริ่มเก็บ
ครับ
ค่ะ
ถ้าลูกค้าท่านไหนอยากจะทานนะฮะดูเนื้อผมอยากจะโชว์เนื้อมังคุดของพี่เขา
เออ
มัน
ขาว
ขาวอวบ
อวบอ่า
เต่ง
อ่า
ตึง
อ่า
โอ้ยไม่มีเหี่ยว
พี่อันนี้หนูแล้วแหละเขาหนูให้พูดมานี่หนูหมดเลยค่ะ
ฮะ ครับ โอ้ยของคุณน่ะเหรอดำแหละ
โอ้ แต่ขาวดิมังคุดเออ
ครับ อันนี้ขาวเต่งตึงจริงฮะ
อ่า
เออพี่สมพรพี่ทำยังไงฮะดูแลมันคือมันไม่มีอะไรเขาเรียกอะไรนะ
เออ ค่ะ
ไม่ไม่เสียหายเลยอ่ะ
เนาะ
ก็ดูแลตาม
เหมือนเหมือนดูแลภรรยาเลยนะคะ
ธรรมชาติถึงหน้า
เออเออ
อย่างนั้นเลย
ปุ๋ย
ครับ
ช่วงหน้าใส่ปุ๋ยก็ใส่ปุ๋ยให้ผลผลิต
อ๋อ
อืม
ช่วงหน้าผลผลออกลูกก็ใส่ปุ๋ย
ครับ
อ๋อแล้ว
อ๋อ
อืม
ก็เวลาเก็บเกี่ยวนี่คือเราจะใช้ตะกร้อมันจะ
อ๋อเก็บเกี่ยวนี่
เออ
ให้ห
ไม่ค่า
อืม
ล่นถึงพื้นเลย
ตกพื้นไม่เก็บเลย
ถ้าตกพื้นมันจะเป็นยังไงคะเสีย
โอ้
อืม
ไหม
มันมันจะแข็งเนื้อมัน
อืมแข็ง
ครับ
อ้าวเหรอ
จะแข็งค่ะ
อืมมังคุด
หุย
โอ้
ไม่ให้ถึงพื้นเลยใส่
อันนี้
ครับ
โอ
ตะกร้อ
เหรอ้ฮะ
ค่ะ
ปีหนึ่งหนึ่งมีความสุขไหมเพราะว่ามันมีอะไรต่อมีอะไรมียางพาราเอามีผลไม้มีอะไรต่อมีอะไรตลอดทั้งปีมีรายได้ตลอดไหมฮะ
มันเยอะไปหมด อืม อืม
มีตลอดค่ะ
มีมี
อื
โอ้โ
ม
เพราะเพราะว่าถ้าหน้าฝนฝนตกชุกไม่มีไม่ไม่ได้จากรายได้จากยางก็ได้จากสละ
ห อื
สละนี่
ม
อ่าค่ะ
อ๋อ
เกือบตลอดปีเลยขาย
เหรอฮะ
เหรอสละอินโดเนี่ยเหรอคะ
ค่ะ
อันนี้อะไรอะคะพี่นฤพรคะ
น้ำผึ้งชันโรงค่ะ อ่า
มาจากไหนครับ
มาจากในสวนเลยค่ะเลี้ยง
เอาเหรอ
เลี้ยงเลี้ยงผึ้งตัวเล็กๆอะนะ
ค่ะ
เลี้ยงเลี้ยงทำไมอะคะ
เอา
เลี้ยงไว้ผสมเกสรให้สละค่ะ
อ๋อ
โอ้คือแทนที่พี่สมพรจะต้องไปนั่งผสมเองทีละช่อทีละช่อ
อ่า
ก็ใช้
ก็ไปใช้ชันลงค์
ก็ให้ผึ้ง
ใช่
ไอ้ตัวเล็กๆอะนะ
อ๋อ
ค่ะ
แล้วแล้วได้ผลเลยใช่ไหมคะ
ได้ผลแล้วก็มีน้ำผึ้งอ่ะคุณกำภู
เป็นของแถมมาอีก
ลองชิม ลองชิมดู
อันนี้ทานได้เลยเหรอฮะ
ท่านได้
รสชาติเป็นยังไงคะผอคะ
ได้เลย
ก็เขาหวานหวาน
หวานเปรี้ยวเปรี้ยว
หวานเปรี้ยวๆอ่า
มันมันจะมีอยู่หลายหลายพันนะครับ
อ่า
อ๋อ มันจะไม่หวานแสบคอเลยเหรอฮะ
ไม่ไม่
ไม่ค่ะจะเปรี้ยว
ก็อย่ากินเยอะ
โอ้
เปรี้ยว
ค่ะ
ยแต่น้ำเขาแบบ น้ำเขาไม่ได้ข้นเลยนะ
มันจะไม่เหมือนผึ้งป่าเนาะ
หวานอมเปรี้ยว
ตัวหวานอมเปรี้ยว
อืม จริงด้วย
ว้าย เต็มหน้าเลย เป็นอะไรก็เป็นไปด้วยกันแล้วแหละ
เขาจะมีความหวานอมเปรี้ยวจริงๆนะ
อืม
เออ ใช่ไหม
อืม อืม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 เปรี้ยวเปรี้ยวเปรี้ยว
เออเขา
ใส่น้ำแข็งได้เลยนะเนี่ย
โอ้คือรสชาติของ สละเลยนะ แต่ว่าจริงๆเปรี้ยวกว่าสละอีกนะ น้ำเขาเนี่ย
หนูว่าเอาน้ำแข็งมาละลายกินได้เลย ไม่ต้องไปผสม
เออ
ผมก็ไม่รู้จัก
อะไรเลย
น้ำผึ้งชันโรงชันโรงก็ไม่รู้จักนี่แหละการยางนี่แหละ
อืม
ก็เป็นโครงการนะครับอุดหนุนเกี่ยวกับชันโรงเพื่อมาใช้เลี้ยงในสวนยางนะครับแล้วก็มัน ในการเลี้ยงชันโรงเนี่ยมีผลพลอยได้หลายอย่างนะครับนอกจากช่วยในการผสมเกสรแล้วเนี่ยเรามีรายได้ด้วยนะครับเพราะว่าชันโรงเนี่ยเป็นพืชที่ช่วยให้ผลผลิตไม้ผลเนี่ยเราติดผลดี
อืม ครับ
นะครับและก็เกษตรกรก็สามารถ เลี้ยงในสวนยางก็ได้ในสวนไม้ผลก็ได้ไม่เปลืองพื้นที่และก็ไม่ต้องดูแลมากมายนักนะครับ
ครับ
กยทเราก็อุดหนุนนะครับให้งบประมาณและก็ให้ความรู้ในการอบรมให้กับพี่น้องเกษตรกรจากสวนยางที่มีความสนใจครับผม
อันนี้ก็คือสละใช่ไหม
ใช่
ลอยแก้ว
สลัดแก้ว
เอามาทำเป็นสละลอยแก้วอีกแล้ว
อันนี้ก็ชิมได้นะคะพี่
ครับผมเต็ม
ค่ะค่ะ
เต็มเลยตอนเนี้ย
ค่ะ
นี่
ไม่เกินราคาไม่
ผมอายเขาแล้วเนี่ยเออ
ค่ะ อุ้ยสะกดยังไงนะ
ครับ อาย อายกินเยอะนะครับ
ค่ะ
เดี๋ยวคุณยายบอกว่าโอ้โห
ชิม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 ให้คุณยายดูหน่อยโอ้โห
ฮะ เหรอฮะ
เดี๋ยวคุณยายให้ที่
ฮะ ให้ชิม ให้ชิม อันนี้ช้อนนี้ได้ครับ
ฝีมือฝีมือพี่นฤพรเองเลย
โอ้โห ทำเก่งมากอ่ะ พี่นฤพร เนี่ย อันนี้ขายกระปุกละเท่าไหร่ครับ
สิบบาทค่ะ
สิบบาท
ขายขายส่งสิบบาท
อ๋อ ขายส่ง อือหือ
รสชาติกำลังดี ไม่หวานจัดจ้านมาก
ไม่หวาน
อันนี้เราใช้สลัดทั่วไปหรือว่าอินโด
คือแบบ เออ
ใช่สลัดอินโดนี้แหละค่ะใช้สลัด
โอ้โหใช้ของแพงทำด้วยนะ
อืม
อืม
อันนี้เราผลิตได้เยอะไหมฮะเนี่ย
อร่อยใช่ไหม
ได้อยู่ค่ะ
ได้อยู่
เออ คือถ้าสั่งไปไกลๆมันจะเป็นยังไงฮะ
มันก็ละลายอะค่ะ
ละลาย
อ๋อ ใช่ไหม
ไม่น่าถามเลย
แล้วมันจะยังใช้ได้ไหม ละลายเสร็จแล้วเราเอาไปใส่ตู้เย็นไว้ทานเหมือนเดิมได้ไหมฮะ
ได้
ก็ก็หากินในตู้เย็นได้ค่ะ
เออ อืม ไม่ได้เดี๋ยวไม่มีอากาศหายใจไปกินในตู้เย็นบ้า
ทำไมอะ
พอครับ อย่างนี้ถือว่า เอ่อ ประสบความสำเร็จตามเป้าหมายของการยางไหมฮะ
ครับ
ที่เราทำแล้วก็
ใช่ใช่เลยครับเพราะว่าเพราะว่าอาชีพเสริมนะคือการเพิ่มรายได้เนี่ยนะเป็น
อืม
อืม
เป็นเรื่องสำคัญเลย
ครับ
นะเพราะว่าตอนนี้เราคิดว่าในส่วนของภาคใต้เองเนี่ย
อืม
ส่วนใหญ่ไม่ค่อยปลูกพืชร่วมหรือพืชเสริมนะในสวนยางเนี่ยทำให้พอราคายางตกเนี่ย
อืม
รายได้ก็ลดลงนะ
ค่ะ
ครับ
ครับแต่ถ้าเรามีพวกนี้เข้าไปในสวนยางเนี่ยถือว่าเรามีรายได้ตลอดปี
ครับ
นะครับไม่ว่าเป็นสละอินโดนะครับไม่ว่าเป็นผักเหลียง
อืม
ดังเช่นที่ผอบอกเนี่ยเราสามารถขายได้ทุกวันครับ
ครับผม
ค่ะ
ก็มีรายได้เข้ามาทุกวัน
ครับ
ฝนตกกรีดยางไม่ได้เราก็มีรายได้จากนี้
อืม ครับ
นะยางผลัดใบในช่วงฤดูยางผลัดใบเนี่ยไม่สามารถกรีดยางได้เราก็มีรายได้จากพืชร่วมยางนะครับ
ครับ
ค่ะ
ในสถานการณ์ปัจจุบันนะครับนราธิวาสเราก็มีปัญหาในเรื่องของราคายางตกต่ำนะครับแล้วก็ประสบปัญหาโรคใบร่วงชนิดใหม่ในยางพารา
ครับ
อืม
ซึ่งมีผลกระทบต่อรายได้ของเกษตรกรในปัจจุบัน เพราะฉะนั้นการที่เกษตรกรมีความหลากหลายในอาชีพนะครับก็จะมีการเพิ่มภูมิคุ้มกันในเรื่องของรายได้มากขึ้นครับผม
ครับถ้าใครมีสวนยางอยู่แล้วก็ยังไม่ ยังไม่ได้เอ่อทำอย่างที่พี่สมพรพี่นฤพรทำเนี่ยฮะเอ่อ ฝากบอกหน่อยครับท่านผอครับว่าทำยังไงเริ่มต้นยังไง
จะจะเริ่มต้นนับหนึ่งยังไง
ก็เริ่มต้นนะครับก็คือในเรื่องของการที่ว่า เกษตรกรมาหาเจ้าหน้าที่ของการยางแห่งประเทศไทยนะครับในเรื่องแล้วก็เรามาคุยกันนะว่าท่านมีปัญหาในเรื่องอะไรอย่างเช่นท่านขาดแคลนทุนทรัพย์นะครับในส่วนของการยางแห่งประเทศไทยเราก็มีในเรื่องของสี่สิบเก้าวงเล็บห้าในเรื่องของการกู้เงินนะครับดอกเบี้ยต่ำดอกเบี้ยร้อยละสอง
ครับ อืม อืม ครับ
หรือว่าถ้าเราไปดูแล้วนะครับว่าการสนับสนุนของกยทจะเป็นประโยชน์กับส่วนรวมเราก็จะมีงบสนับสนุนในเรื่องของสี่สิบเก้าวงเล็บสามนะครับงบอุดหนุนที่จะช่วยสนับสนุนเกษตรกรแต่ท่านจะต้องเข้าหาเกษตรกยทก่อนการยางแห่งประเทศไทยนะครับและถึงจะเรามาคุยกันแล้วก็เรามาสำรวจ
อืม
นะครับ
ครับ
ต้องต้องรวมกลุ่มกันไหมคะ
ก็แล้วแต่กรณีครับถ้าว่า เกษตรกรนะครับ ดูแล้วถ้าเกี่ยวกับเรื่องยางพารานะครับก็ต้องมารวมกลุ่มกันอย่างเช่นเป็นกลุ่มแปลงใหญ่หรือว่าเป็นกลุ่มพัฒนาหรือว่าแล้วก็ลองค่อยพัฒนากันเป็นกลุ่มเกษตรกรหรือว่าสหกรณ์นะครับและในส่วนของการยางมีงบสนับสนุนให้ในส่วนตรงนี้ครับ
อืม ครับ
เป็นรายเดียวก็ได้
ครับ
รายเดี่ยวก็ได้
อืม แต่ผลผลิตยางพาราก็ยังถือว่าเป็นตัวรายได้ที่หล่อเลี้ยงไปได้ตลอดไม่ใช่ว่าไปโค่นต้นยางทิ้งแล้วทำอาชีพอื่นไม่ใช่อย่างนั้นใช่ไหมครับ
ไม่ไม่ไม่ใช่ครับคือคือคือยางนี่เป็นรายได้หลักอยู่แล้ว
ครับ
นะครับเป็นรายรายได้หลักของครอบครัวเลยนะครับแต่ว่า
อืม
บางครั้งที่ผมบอกว่าช่วงฤดูฝน นะช่วงฤดูยางผลัดใบเนี่ย รายได้จะไม่มีเพราะยางเราไม่สามารถกรีดได้
ครับ อืม
นะครับแล้วก็มีพืชร่วม มีพืช พืชร่วมยางพืชเสริมนะครับในสวนยางเนี่ยเราก็สามารถที่จะเก็บเกี่ยวตรงนั้นเพื่อจำหน่าย มีรายได้เข้ามานะครับ
ครับอ้าวละครับต้องขอบคุณทางท่านผอการยางนะครับแล้วก็ทางพี่สมพรพี่เนรุพรนะฮะคุณยายด้วยนะครับที่
ค่ะ ค่ะตกลง
เลี้ยงผลไม้โอ้โหน่ารักมากเลย
คุณยายน่ารักเออคุณยายดูแข็งแรง
ครับผมขอบพระคุณมากครับขอบพระคุณครับ
ครับขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ค่ะ